ช่วง Hi-Fi พรีวิว วันนี้ พบกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ชั้นนำของคนไทยนะครับ Clef Audio วันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ การเล่นระบบ Home Theater ด้วย เอ วี Receiver สำหรับคนทั่วไปนั้น ผมคิดว่าถ้าคุณได้เพิ่ม Power Amp ให้กับระบบอย่างน้อย สอง Channel ในคู่หน้า ก็จะทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นอีกเยอะแล้วครับ คราวนี้พอคนทั่วไปเนี่ยซื้อ Power Amp มาใส่ กลับพบว่า Power Amp นั้นแทนที่เสียงจะดีขึ้น มันก็จริงครับ แต่ซุ้มเสียงจะแข็งกระด้างนะครับ ฟังนานๆแล้วล้าหู ก็พบว่าเป็นปัญหาเกิดขึ้น Clef Audio นะครับ คิดถึงปัญหาเหล่านี้และพยายามรังสรรค์ตัว Power Amp ที่ให้ซุ้มเสียงเนี่ยเป็นกลางเป็นธรรมชาติ โดยใช้เวลาพัฒนาเนี่ย สามถึงสี่ ปีกว่าจะออกแบบสำเร็จ ซึ่งก็คือเครื่องที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ ใช้ชื่อรุ่นว่า Amp สองร้อย ชื่อรุ่นก็อาจจะหมายถึงตัวเลขของกำลังขับที่มีนั่นเอง จุดเด่นของ Clef Audio Amp สองร้อย นะฮะ ภาคขยายนะจะออกแบบมาเป็นโมดูลอิสระ ใช้หม้อแปลงเนี่ยเป็นเทอรอยนะฮะ ขนาด ห้าร้อย วี เอ ตัวเก็บประจุขนาด สี่หมื่นสี่พัน ไมโครฟารัด แล้วภาคขยายเนี่ยเป็นทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะฮะจำนวน แปด ตัวในแต่ละโมดูลนะครับ บอร์ดโมดูลตัวนี้เคลมเอาไว้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ หลังจาก fine tune แล้วก็คำนึงถึงเรื่องคุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็ความคงทนแล้ว ผู้ผลิตได้ปรับลดลงมาเหลือกำลัง สองร้อย วัตต์ ซึ่งข้อดีของการใช้บอร์ดเป็นโมดูลโมดูลแต่ละ channel เนี่ยทำให้การจ่ายไฟเนี่ยเป็นไปอย่างอิสระนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้หม้อแปลงขนาดใหญ่เพียง หนึ่ง ลูก Clef Audio Amp สองร้อย มีให้เลือกแบบ สอง ชนิดนะครับ ก็คือตัวที่เป็น สาม Channel นะครับ กับ สอง Channel ในตัว สาม Channel นั้นกินไฟประมาณพันกว่าวัตต์นะครับ ดังนั้นสายไฟ เอ ซี ที่เขาออกแบบมาให้ถอดได้เนี่ย ผมแนะนำว่าควรใช้หน้าตัดใหญ่ สิบ เอ ดับเบิลยู จี ขึ้นไปนะครับ เพื่อการจ่ายกระแสที่เต็มที่ ด้านหลังเองเนี่ยก็รองรับขั้วต่อ อาร์ ซี เอ แล้วก็ Balance เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มีสวิตช์โยกให้เลือก นอกจากนั้นก็ยังมีสวิตช์อื่นอีก เช่นสวิตช์ Ground Lift แล้วก็กลุ่ม Control Link ต่างๆนะครับ Clef Audio Amp สองร้อย ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นการจะยกหรือการจะจัดวางเนี่ยก็ต้องเล็งที่ให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาจัดไปแล้วเนี่ยเคลื่อนไหวมันมันจะลำบาก เมื่อลองต่อเข้าในระบบ ผมลองฟังหนังที่คุ้นชินนะครับ กังฟูแพนด้า Need for Speed นะ The Fast ซีรีส์ต่างๆนะครับ พบว่าเสียงแหลมเนี่ย มีรายละเอียดที่ดี นะฮะ มีความชัดเจนแต่ว่าไม่มีการบาดหูนะฮะทำให้ฟังได้นาน เสียงกลางก็เช่นกันครับ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะลื่นไหล ย้ำหนักเบาที่ดี ไม่แข็งเกร็ง จุดเนี้ย เมื่อ เวลาไปฟังคอนเสิร์ต นะฮะแผ่นคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยก็จะมีความไพเราะมีความน่าฟัง ไม่รู้สึกว่านักร้อง อู้ก้อง หรือเครียด เกร็งใดๆ ส่วนเสียงทุ้มต้องบอกว่ามีมวลมีเนื้อเสียงที่ดี นะฮะแต่ไม่ได้จูนให้หนาเกินไป ซึ่งจะทำให้เรียกว่ามีความเป็นกลาง มีความลงตัว ไปกันได้กับทั้งแนวหนังแอคชั่นหรือว่าฟังคอนเสิร์ตครับ ขณะที่ มิติเวทีเสียงนะฮะ การที่แยก Channel เป็นโมดูลอิสระ ทำให้คุณเนี่ยได้ยินรายละเอียดของเสียงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละ Channel เนี่ยชัดเจนนะครับ มีตัวตน แล้ว dynamic สองร้อย วัตต์เนี่ยก็ช่วยขับลำโพงได้อย่างชนิดที่เรียกว่า ดีมากนะฮะ น่าประทับใจไม่มีการอู้หรือตื้ออั้นใดๆ ก็เรียกว่า Clef Audio นะครับ Amp สองร้อย ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ฟังทั้งสาม Channel แล้วก็สอง Channel นะครับ ก็คือเป็นภาคขยายในส่วนของห้า Channel เมนหลัก คุณภาพเสียงเนี่ยต้องบอกเลยว่า ดีกว่าขุมกำลังที่มีอยู่ในตัว เอ วี Receiver แน่นอนนะครับ แล้ว เมื่อเทียบกับ คู่แข่งอาจจะเป็นจาก ผืนแผ่นดินใหญ่ละกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ของพวกนั้นน่ะไม่ได้แพงมากนะฮะ มีราคาถูกกว่า แต่นั่นหมายถึงว่า Clef Audio เนี่ยเลือกใช้อุปกรณ์ที่สูงกว่านะครับ ทำให้มีคุณภาพเสียงเนี่ย ที่ดีกว่าอย่างชัดเจน ซึ่งก็เชื่อว่าจะถูกใจ แฟนๆของ Clef Audio นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยต้องบอกว่าราคารวมแล้วนะฮะ ประมาณแสนต้นๆ ซื้อจริงก็น่าจะมีส่วนลดได้อีก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของ Clef Audio หรือว่าคนที่อยากจะสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ของคนไทยเรา เพราะด้วยรูปทรงนี้นะครับที่สวยงามงานสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเทียบเท่าของนอกจริงๆครับ